สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ ยามเช้านอกสถานที่นะครับ เมื่อวานนะครับขับ รูปหล่อมาส่งนะครับ นี่กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว ให้ชมก่อนนะครับรถต้องออกตัวก่อนนะครับ อาจจะ เปอะ เลยแหละนะครับ เพราะว่าวิ่งมาถึงก็ มืดแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าวันนี้นะครับด้วยรูปแบบการตกแต่ง นะฮะด้วยสไตล์การตกแต่งวันนี้ก็ แน่นอนต้องมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวนะครับจะเป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger XLT นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับต้องบอกก่อนนะครับ XLT เนี่ยก็คือล็อตสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ จะเป็นหนึ่งในตำนานเนาะ อ่า เดี๋ยวพามาชมกันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง รถที่เรามารีวิวครับ Next Gen Ford Ranger XLT นะครับตัวนี้เหมือนที่ก็บอกไปเกียร์ธรรมดานะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Single Turbo นะฮะเกียร์หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะฮะแรงบิดห้าไอสี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับราคาจะจำหน่ายเกียร์ธรรมดาก็ เก้าแสนสี่พัน บาทนะครับถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้ก็ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับส่วนต่างเนี่ย สี่หมื่น บาทก็จะเป็นเรื่องของเกียร์นะครับเรื่องของตัวเรื่องเอ่อ อี เอส พี นะครับ ที ซี เอส นะฮะเรื่องเกี่ยวกับพวกป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็เสถียรภาพการทรงตัวเนาะนะเดี๋ยวก็พาไปชมคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับรถที่เรามาส่งเนี่ยเป็นสีเทา นะฮะรถรุ่นนี้ไม่มีสีพิเศษนะ นะครับราคาเท่ากันหมดอ่ะเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นแล้วนะครับคันนี้นะครับคือใส่ชุดแต่ง Raptor นะครับคันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor นะครับบางคนเรียก Raptor วี หก หรืออะไรก็ตามนะครับแต่คันนี้ใส่กระจังหน้าแท้ นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นของ Raptor แท้ๆเลยเห็นไหมดูมีกล้องด้วยนะ นะฮะ ต้องบอกก่อนบางคนบอกว่าเอาทำไมมันมีกล้องเป็น XLT นะครับตอนเราเบิกกระจังหน้าแท้เนี่ยชุดนี้มันมาด้วย นะครับตัวนี้มันมาด้วยนะครับเราก็ไม่ได้ถอดของลูกค้าไปนะครับเพราะว่า ในราคากระจังหน้ามันมีมาด้วยเราก็ติดไปให้ลูกค้าเลยนะครับเผื่ออนาคตนะครับ ลูกค้าจะไปต่อกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันหรืออะไรตัวนี้ก็จะใช้ร่วมต่อกันได้ไปเลยนะฮะ ถามว่ากระจังหน้า Raptor นะครับมันก็จะมีเห็นไหมข้างในมันจะมีโครง เป็นโครงเลยนะครับก็แน่นหนา นะครับแข็งแรงเนาะชุดแต่ง Raptor เนี่ยนะครับมันจะมีตั้งแต่หน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะ หน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ต่างกันยังไงหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี มันจะมีไฟเห็นไหมครับไฟข้างบนมันจะเป็นกระจังหน้าตัวเดียวกับที่ก๊อฟใส่พวก Wildtrak ใส่พวกสปอร์ตเห็นไหมที่ว่าลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี มันก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ตัวนั้นนะครับ ราคาต่างกันนะ นะครับ ติดชุดไหนแต่งชุดไหนก็ คุยกันนะครับเอาให้ละเอียดเนาะเพราะว่าตอนติดไปแล้วถ้าไม่ตรง บางทีกันชงกันชนมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับบางชุดนะฮะตัวนี้หน้าแท้ ก็เถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับ มันก็ไปรับกับตัวชุดแต่งด้วยทำให้รถดูคมนะครับดูเข้มดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเห็นไหม นะครับที่สำคัญนะครับมันไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะฮะ รถตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอ่าบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมมัน ทำไมไฟตัดหมอกมันเป็นอย่างนี้ของเดิมเนี่ย เอ็กซ์ แอล ที ไฟตัดหมอกมันเป็นฮาโลเจนนะแต่ว่าหลอดมันเป็นหลอดใสนะครับ แต่ด้วยตัวชุดแต่งชุดนี้นะครับ มันใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวไฟตัดหมอกของตัว เอ็กซ์ แอล ที อ่ะมันไม่เหมือนกับตัวสปอร์ตกับตัว Wildtrak นะครับถ้าสองรุ่นนู้นน่ะไม่ต้องเปลี่ยนไฟตัดหมอกนะครับมันใส่กับชุดแต่งได้เลยแต่ตอนเป็น เอ็กซ์ แอล ที ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี นะฮะนี่เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ รถที่ไฟหน้าเป็นอย่างนี้ก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกแหละนะครับ กันชนหน้านะครับนี่เป็นแบบรูปแบบ Raptor เลยนะครับคันนี้ นะครับลูกค้าเลือกเอาเป็นสีเงินนะครับตัวนี้เลือกสีได้จะทำเป็นดำทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแจ้งได้นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที นะตัวห่วงเห็นไหมครับห่วงลากนะครับมีด้านหน้าฝั่งซ้ายตัวเดียวนะ นะครับการแข้งที่เป็นพลาสติกเนี่ยตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะครับ ก็หล่อเลยนะครับ หล่อเลยวิ่งมานะครับก็ มีแมลงมีอะไรบ้างนะครับ วิ่งลุยฝนมาเลยนะครับ คิ้วล้อนะครับนี่เป็นทรง Raptor เลย นะครับคิ้วล้อทรง Raptor นะฮะ คันนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับล้อเนี่ยเป็นหน้าดิสหลังดำนะอ่ะโดยปกติเราเห็นชุดแต่ง Raptor ตอนใส่ก็ใส่ล้อยี่สิบกันนะครับคันนี้ใส่ล้อสิบแปดนะครับ นี่เป็นใส่ล้อสิบแปดนะ เป็นของแม็กของ Oasis นะครับจับคู่กับยางฮันคุกนะ Dynapo เอ ที สอง ก็สองหกห้าหกห้าสิบแปด นะฮะและที่สำคัญคันนี้นะถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีฝาครอบนะครับคันนี้ใส่น็อตล้อแท้นะครับของของเลนะครับอ่ะยี่สิบสี่ตัวนะการขโมยนะฮะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูสเต็ป นะครับ เดี๋ยวให้ดู สวยเลยแหละนะครับ เห็นไหมพอดีนะครับ สวยงามเลยอ่ะดูมุมมิติ เห็นไหมครับ อ่า เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเดียวกับตัวรถมีไฟ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี เนาะ แล้วก็กันศาสตร์นะครับ เป็นกันศาสตร์แท้ นะ เห็นไหมกันศาสตร์แท้ทรงมันจะสลิมอ่ะ มันเล็กอ่ะนะครับ มันจะเห็นขอบนี้นะ ถ้ากันศาสตร์แต่งมันก็จะเต็มขอบไปเลยนะครับ แต่ความแข็งแรงเนี่ย ผมเชื่อว่าตัวนี้แข็งแรงกว่า ท่านใดชอบแบบไหนก็แจ้งนะครับ ฟิล์มนะครับ เป็นเซรามิกของ Ultimate นะฮะ เบ้ารองมือเปิดนะครับ ก็เป็น สีดำด้านนะครับ มือเปิดเป็น smart key นะครับ อันนี้อาจจะมอมแมมนิดนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทรง นะครับ ใส่ล้อสิบแปดถือว่าเป็นแนว นะครับ เป็นแนวการแต่งไปเลย สวยนะครับ ทรงสวยเลยคันนี้ ข้างบนก็ใส่เสาอากาศสั้นให้แล้วนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นสีดำด้าน บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านเพื่อให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานแต่งนะ บางคนก็จะบอกอ่ะทำไม เอ็กซ์ แอล ที ใส่ได้ สปอร์ตใส่ได้ Wildtrak ตัว ธรรมดาใส่ได้ ทำไมตัวแบบ bi-turbo ถึงใส่ไม่ได้นะครับ พวก bi-turbo เนี่ยมันมี ระบบ blind spot อยู่ในนี้นะ มันไม่เหมือนอย่างนี้ครับ อย่างนี้มันไม่มีเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีระบบเห็นไหมนี่ก็เปิดฝุ่นเนี่ยรูดให้ดูเห็นไหมมันไม่มีนะครับ รถที่มีมันใส่ไม่ได้ มันนั้นระบบมันใช้ได้ไม่เต็มระบบนะครับ ฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่สาม มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับ ติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะ แล้วก็ชายกันชนนะครับ นี่ก็เป็น สีเทา นะครับเนี่ย ตอนนี้เป็นประเด็นกันอยู่มากมายนะครับ liner นะครับ อันนี้ของเดิมนะครับคืนนะครับ liner ก็ใส่ให้อะมันเป็น liner ทรงแบบ เดียวกับ Wildtrak อะ ลอนเรียบอะก็ไม่ได้ใส่ liner ลอนสูงให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็ใส่ลอนเรียบเนาะ แพงกว่าไม่เป็นไรอะแพงกว่าดีกว่าก็ก็ใส่อะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้นั่นเนาะ บางทีมันต่างกันแล้ว ลูกค้าใช้อรรถประโยชน์ได้ดีกว่าครับนั่งสบายบรรทุกของได้เนาะไอ้ลอนสูงๆตอนนั้นมันยัง นะสมัยก่อนมันยังไม่มีลอนเรียบนะ เราก็ต้องใส่อย่างนั้นนะแต่ตอนถ้าเกิดมีเราต้องเลือกของที่ดีกว่าให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังอะ นิดนึง นะครับ เห็นไหม อันนี้ของแท้นะนี่ อันนี้เอาของเดิมคืนนะครับ เห็นไหมบงบล็อกอันนี้ของแท้ ด้านหลังมีแอร์หลัง สิบสอง โวลต์นะครับ มีพรมเดิมคืน ไฟท้ายเดิมคืนนะครับ แล้วก็ อันนี้ล้อเดิมเนาะ พยางแท้นะครับ ด้านหน้า ก็ปกตินะครับ ตัวเติมน้ำมัน เนาะ ก็เติมตรงนี้นะครับ ชุดควบคุมกระจกนะครับ แล้วก็มือเปิด เบาะเป็นเบาะผ้า นะครับ ตัวนี้ครับไม่เก็บฝุ่นนะ ไม่เก็บฝุ่นนะครับ อ่า เบาะคนขับปรับหกทิศทาง คือมีตัวนี้ปั๊มขึ้นลงนะครับ ฝั่งผู้โดยสารจะไม่มีนะ ผู้โดยสารปรับสี่เองนะครับ อ่า รถคันนี้เป็น push start นะครับ เป็น push start ติดเพิ่มเติมที่วางแก้วแท้นะครับ นี่ใส่ผงใส่พุกให้ดูดิ เห็นไหมการใช้งานมันของแท้เลยนะฮะ บางท่านติดกันก็ไม่ใส่พุกเนาะ อันนี้เราก็ติดแบบใส่พุกให้มันได้แข็งแรงนะครับ ไฟหน้าเป็นอัตโนมัติ เปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวหรี่แสงหน้าจอนะครับ จอกลางกับจอหลังพวงมาลัย ตัวเบอร์ศูนย์เบอร์สี่ก็คือปรับไฟสูงต่ำ พวงมาลัยนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะ ขึ้นลงเข้าออกนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ น้ำหนักเบา มีความแม่นยำสูงนะครับ จอนะฮะ จอตัวนี้เนาะก็เป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ จอกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สตาร์ทรถไม่ได้นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สตาร์ทรถไม่ได้ นะครับ แล้วก็รองรับ โทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับ มีฮีตเตอร์นะ แล้วก็มี Wireless Charge นะครับ ยู เอส บี Type A Type C รุ่นนี้มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด สอง โหมดนะครับ นี่ เก๊ะก็เป็นหนึ่งชั้นนะครับ คันนี้ก็ติดกล้องนะครับ กล้องหน้าหลัง ไหน นี่นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รูปแบบการตกแต่งนะครับ แบบนี้ก็ส่งรูปส่งคลิปมานะครับ ชอบการตกแต่งแบบไหนนะครับ ใส่กับรถรุ่นไหนก็บอกมา ชุดแต่ง Raptor อ่ะ จะบอกว่าใส่กับ เอ็กซ์ แอล Plus ได้ไหมนะครับ เกียร์ธรรมดายกสูงตัวเริ่มใส่ได้นะครับ ใส่กับ เอ็กซ์ แอล เอส ที่ออกใหม่ได้ไหม สี่ประตูใส่ได้นะครับ จะใส่คันไหนก็ทำให้ได้ นะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใด ตกหล่นตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ